เด้อเด้อเด้อหนึ่งสองหับเลยหับเลยหนึ่งสองสามเฮ้ยอ่ะสวัสดีป้าลุงกันสวัสดีป้าลุงกันสบายดีโอ้ดูกล่าวสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีคือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้ก็พบกับพ่อซ่องแม่น้องเปกอะอยู่เพื่อนน้องยูริเพื่อนพี่น้องเลยรอไปหับทางลูกสาวเนาะทางป้ากันยูริผมกันอยู่ในสามคนพี่น้องสี่ห้าคนทั้งหลาน
ไปหาใส่ผักอะ
จ้าไหนจ้าเอ๊ะ
หาใส่ผักก่อนอืมใส่ผักซักก่อน
อื ม ใช่น่ะนั่นแม่น่ะวันนี้กะมาดิ่นน้ำยูริให้พี่น้องพี่ดูมาอารมณ์ดีอยู่กับยูริอารมณ์ดีตลอดยิ้มตลอดทุน
สบายดี สบายดี
คุณไปหาป้าเพิ่นเลย
สบายดี สบายดีวะ
มอนเสียงเพลงให้สาวแล้วก็ดุเน่เอ้ยมอนเสียงเพลงให้สาวแน่มอนเสียงเพลงให้สาวเลยดุ
ว่าเว้ย
มอนมาเป็นบ่อีหล่ามอนมาเป็นแน่รับเลยใส่สะดุบ่เบิ่งกันยาเนาะพอได้เนาะเบิ่งลายเลย
เน็ตเน็ต
พอได้ลูกสบายดีป้าลุงนะลูก
ถ้าปลาถ้ากินเขาก็
สบายดี
เขาก็ปลาทูนเหมือนข้าวกินเลย้
โอ เฮ้ยน่ะ
อายุยุอันหมวกกันอายุ
อ่า อ่าหมอแกบ่
เอามาขึ้นมาขึ้นเชื่ออยู่
อ่ะใส่ใส่ใส่ดู
เอามาให้ใช้หมวกน้องเอ้ยมานะ
ใส่ใส่ไอ้ป้าใส่ไป ป้าใส่ให้ดูป้าใส่ให้แน่
ฮะ
ใส่ให้แน่ไอ้ป้าแม่แม่แม่ใส่ให้แน่แม่
เขาเว้ยใช่
มาพี่มาพี่ลูกเอาไว้ค่ะมาพี่
น้องบ่ติมีปลา
<laughs>
เอาดิดิ
มาเลยแม่
เอา
อ่าแม่นดีเอ้ยให้
มาพี่ลูก
เอ้ยให้เพิ่น
ใส่ไอ้เน่เลยห้องไอ้เน่มาดูห้องมาดูไอ้เน่สิ
เอ้ยให้เพิ่นจึงจะแย่งกันจะนี้ยาก
ไปอีกเลย ใช่น่ะว่าเฮ้ยมามาอ่ะมาเบิ่งสองสาวไหว้แจวนี่อารมณ์ดีไปพี่น้องเลยนานแก่พ่อ <laughs> ดูเล็กหน่อย เบิ่งเล็กน้อยแล้วอารมณ์ดีทำให้เฮาอายุยืนไปอีก <laughs> อายุยืนยาวไปเรื่อยๆไปพี่น้องเลยอารมณ์ดีได้อายุกันยืนครับฉันจะให้ไอ้นี่ไอ้นี่เมื่อกี้ดิเฮ้อบอกจะให้เน่ยังน่ะก็ขึ้นมาได้บ่พูดเน่เดี๋ยวผมไปให้เน่ไป
ยังติ
ใช่ จ้ะ เอ๊ะ ฮะ พูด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 เอ้ยพูด เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โหเล่นมาต่ำโทรศัพท์ป้าเลยอืมพูดนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มามื่อนี้มาอยู่กับไว้ใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องมื่อนี้ เมื่อวานนี่พากันไปโดงวานนี่เนาะอยู่กับ ผู้สูงอายุแน่แล้วก็ไว้กลางคนแน่ให้พี่น้องเลยก็ขึ้นไม่ก็มีเนาะวานนี่สามรุ่นเลย ใช่ลูก โอ้ ใช่ไหมเนาะ โอ้ยฉันเป็น อืม ยังลูกล่ะ จ้าเอบอกไปเปิดผ่าเอ็นวินเปิดผ่าแล้วเปิดผ่าแล้ว เฮ้ยเปิดผ่าเปิดผ่า หนึ่งไป หนึ่งสองสามติ๊ก ไปไป เอาไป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 ยิ้มไปตุ้มผ่าตุ้มผ่าตุ้มผ่า มันยังตะเล็ดตุ้ม เออ หนึ่งสองอ่ะก้มผ่าก้มผ่าลูกก้มผ่า ให้ไปดึงไว้ไปดึงผ่าไปจ้ะนะ โอ้ยหนอใช่ เด้อหนึ่งสองสามเฮ้ย เออใช่ลูก เลย คนด่า ดินกันสองคนก็ซ้ำลงดินสี่หาคน ใช่ไปไปเอาไปเอา เอานี่ไปเอานี่ ชนกันเลย ไอ้ โยน โยน คนน่ะซบคนน่ะซบคนน่ะเอ้ย โอ้ เฮ้ย เอ้ยหมุนมาหาป่าเนี่ย อ้าวมันจ้ะ เฮ้ยโยนเลย โยนได้ เฮ้ย เฮ้ยน้ำไปท่านพี่โยนนะพี่ลูกบ่โยนลงล่างยังลูกละ ไอ้ เฮ้ยน่ะ มาเบิ่งคลิปนี่ยิงแขวเบิดมือไว้พี่น้องเลย คลิปไว้ไซส์มาเนี่ยนะอารมณ์ดีสุดคลิปได้มาเนี่ย ใช่ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยตาที่หน่อยนี่เนาะ อ่ะตาเพิ่มหน่อยมาเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เด้อเด้อเด้อหนึ่งสองหับเลยหับเลยหนึ่งสองสามเฮ้ย เอาไปแล้วหับหัวทันเลย ก็หับหัวทันละนะเด้อหนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ย หน่อย เอ้ย ใช่อีกบ่ ใช่มันยังโดนอ่ะกระตุ้น เด้อหนึ่งสองสามเฮ้ย เอ้ย โอ้ให้เพิ่นโยนเพิ่นจะโยนบ่เพิ่นจะโยน โอ้อีด่างโยนบ่ เออนี่แน่อันนี้เป็นน้องอ่ะอ่ะให้น้องให้เอ้ยน้องโยนกันเด้อให้น้องโยนกันลูกล่ะอ้าวงอกแล้วทางนั้นกัน โอ้ยน้อ อ่ะโยนโยนโยนให้เอ้ยดู นี่เอ้ยเน่งอกแล้วไปงอกเอ้ยไป ไปงอกเอ้ยไปงอกเอ้ยงอกนี่ไหน เออไปงอกนี่งอกเอ้ยดู ไปไปไปงอกไปงอกเออ ไปไปงอกเอ้ยไป งอกไอ้นี่งอกไอ้นี่ไป เน่ เน่เอ้ยเขาไม่ได้งอได้ลูก เขาไม่ได้งอได้ลูกเอ้ย เออ มันเวเขาไม่ได้งอได้เลยเว้ย โอ้ย เร็ว โอ้โห เสียงครับ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสามเฮ้ย มันต้องได้ดึงออกอยู่ หนึ่งสองสาม เด้อเด้อเด้อ ไปแล้วไปแล้ว ไหนไอ้เน่งอนเน่ไอ้เน่งอนเน่มันโยเน่เลย โยเน่โยเน่ดูโยเน่ดู ด้วย หมุนมาหาป่าละบาดเนี่ย ใช่ ไปหนึ่ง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 มานับหนึ่งมาหนึ่งสอง สามจับเอ๊ โอ้โห เลย ไป ไป แม่อยู่ใช่ ใช่แม่ใช่แม่ใช่ลูก แม่บ่เห็นแม่บ่เห็น ใช่ เอาพี่ดิลูกเอาพี่ เอ้าแม่จะอยู่นี่ว่าฉัน โอ้ แม่จะอยู่นี่ว่าฉันเลย เอ้ยเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
แม่พาป้าเอาดิ่งนอกดูไป ไปไปแม่สินอนต้องผ่ามันหนาว
เฮ้ย
เจ้าไปเจ้าไปเจ้าแย่ เจ้าเจ้าเจ้า พังพังพังอยู่ดิ อยู่ดิ
ตีด่าตีด่าเด้อ อืม อืม
โอ้ยฉันเราห้องนะ โอ้ยกันหนาว
อยู่ไม่ได้หรอกสองปวนนี่มาเลย
ไปแม่ไปแม่ไปแม่ไปดิ่นนอกไปแม่
สองปวนนี่มาอยู่ไม่ได้หรอก
อยู่ไป
ดึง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 
ไปบนนอนก็ กดกดบนนอนก็ไป
กวดไม่ให้ย่างสิเด้อ
มันหกไปลูกไป
ต้องกวดหรอกสิ
จะฝุ่น
อยู่แบบนี้แหละสิ อยู่แบบนี้แหละเนาะ
ไปเดี๋ยวนี้
ใช่ละนี่
ไปไว้นี่ ตึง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 
อ่ะพอนอยู่นี่พอนอยู่ลูก
ดึงอ่ะพอนมือน้ำจิดึง
เอามือขึ้นเอามือขึ้นลูก เฮ้ยใส่สุดมันนะ
พอนกันจิ ดึงดึงดึง
พอนเด้อพอนเด้อ เฮ้ยเอาพาชิพอนงามเอาพาชิพอนงามมาเลยเด้อ เฮ้ยพอนให้ป้าลุงเมืองได้ลูก
ดึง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 
เฮ้ย จ้า
จ้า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 
น้ำนองเลยลูก
เฮ้ย
ยางกระตุ้น ของ ของเอ็นเน่เลยลูก ใจมันมีอย่างนั้นมันมีอย่างนั้นได้ลูกมีอย่างนั้นได้ ได้เนาะ โอ้ย จัดเนาะ เอา ตุ๊กตาเอื่อยมาให้ สาวใส่กระโปรงให้ วันนี้ใส่แล้วน้องเอาไป ไหนกัน
เอ้ยนะเอ้ยนะเอ้ยนะ
เอาสิ ป้า
เอาเงินมาแม่ไปไปซื้อมา
เอาเงินเงิน
ป้าลูกขอเงินป้านี่นี่ขอพี่พี่พี่
มาดิมา มาดิน้ำเด็กว่า ตัวเดียวตัวได้หาไปเจอมีสองตัว
อาจจะด้วยกินยากกันว่าตัวนี้นะญาติตัวนี้มากินนี่ละ
ญาติตัวนี้เดี๋ยว ญาติกันได้แต่เห็นนะเออเราคอได้คอได้ก็ให้
บ่
คอได้เลย
ญาติตัวนี้แหละ
ญาติ
นี่แหละ
โอ้ยนอนชิงบ่ใจหรอกฉัน
ให้เราเรียนได้ลูกละ
เกี่ยวให้มันญาติตัวนี้ใช่หรอ
ดูอยู่เยอะบอกป้าได้ป้าแล้วจะออกข้างนอกป้าชุไปป้าชุชื่อไอ้ห้าวในเด้อสิ
ซื้อมาให้ก็บ่ได้ดีนะ
ดินยื้อ
อ่ะไปผมไปเอาไปน่ะไปหาไป
หยาดเด
ไปเออป้าน่ะเออป้าไปหาไปลงไป ป้าบ่จักหรอกว่าญาติกันตัวนี้บ่เนาะแต่ป้าก็บ่ใส่ให้เนาะฉัน
แต่เห็นได้น่ะ
เออเพิ่นญาติกันแล้วนี่แหละ
คือเอ้ยเห็นเอ้ยเอ้ยเอามาป้ามาจากป้า
เฮ็ดคือซื่อๆเลยอยู่ดีแหละ เฮ็ดคือซื่อๆบัดให้ป้าให้เด่นดีกว่าสิเด่นกว่า เอ้ย
โอ้บ่บ่บ่แบบ
อืมเอาใจเพิ่นนั่นน่ะหนาเพิ่น แม่
โอ้ยบ่แพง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 เอ้ยให้น้องนะลูกไหม
เนื้อแล้วได้หนึ่ง
นี่เจ้าเด่นตัวนี้เจ้านะ
คือว่า
อยู่
คนหัวโคงนะดินน้ำ
อยู่ นี่นี่นี่ดินตัวนี้เจ้านะลูกดินตัวนี้ เออ
เอากระตุนหน่อยๆน้องดึงแข้งดึงขาไปหาเก็บเงินตีนกูวิ่งมาใส่
มาดินเนี่ยแบบเก็บผมให้อยู่แล้ว
เรียบร้อย
ตัวหาไปเห็นตัวนะหาอะไรก็ไปเห็น
อยู่เจ้าคือมาถามป้าในป้าไปดินบ้านเลย มาอยู่
บ่เป็นอยากถาม
คือมาถามป้าในว่าป้าไปดินบ้านเลย
เจ้าก็พูดว่าจะมวนนี่ลูก
เออหนาเจ้าก็ฮู้แล้วนะลูกนะ
เออโอ้ย
ดูก็บ่ได้ไปเด้ผัวก็บ่ได้อยู่เด้ว่ะ เติมเจิมเติมเจิมเติมเจิมอยู่
พอโทรมาถามเอ้ย ก็เห็นได้คลิปมันว่า
นั่ง
ว่ารุ่นใหญ่บ่ อ๋อฟังกับผู้ใหญ่รุ่นไอ้ผู้ว่ารุ่นใหญ่บ่สั่ง โอ้ใจก็อยากให้ผู้ว่ารุ่นจำน้อยเพิ่นเนาะบ่มี คิดซะว่าเอ้า อุตส่าห์ออกงานผัวมานำ <laughs> สิพ่อผู้ว่าจำน้อยบ่มีซ้ำ
หายากได้อยู่เหมือนที่เราบาบุญหน่อยนะ แต่มีเลย
และ ม่วนอยู่อ่ะม่วนก็ไปแบบบ่มีผัวม่วนแล้ว
ข้าปลาแล้วเสือจ้ะเนี่ย
เปลี่ยนซะไปพาวกันได้
เสือตัวเดียวก็ได้
ชอบเอามาได้ก็คิดมักมักอาบน้ำได้ก็เมื่อนะเห็ดเฉยๆตัวเดียวนะเดี๋ยวแม่ก็ลูกเป็นไหม แม่คอนะ
ไหนนอนดินได้ไหม เอาไว้ไปแพ้ไหม
ใช่ลูกใช่ ใช่
ไม่ใช่ก็ยัง
อ่ะ
แทงกับ
คือว่าเนาะไปกับผู้มีลูกน้อยอะไรก็อยากกังวลในนิดนึงนะว่าผู้มีลูกน้อยอะไรก็ได้
เนี่ยดูไข่
แม่นจะดูให้ ผู้เฮาลูกใหญ่เฮามั่นใจแล้วเฮา <laughs> พอลูกเฮาบ่ให้แน่ มากับบ่ให้นี่ลูกก็ดิ่งจนดื่มบ่ จนว่าได้ถามหาแม่เลยบ่ พ่อบ่ถามจ้ะ
เนาะ นั่นป้าเช้าแม่เอาไปใช้
เบลยังเข้าใจว่าแม่อยู่เพื่อนอยู่นะ
เบียวนะ
ถามว่าแม่ตกไปใช้แม่กันอยู่เพื่อน อันปัดเฮือนกวดถูเฮือนชักผ้าตากผ้าแม่กัน
จริงแม่ฮอดพุ่นน่ะดิ
ตากด้วย
ลูกสาว ลูกสาวมั่นใจได้บ่
อาจจะบอกให้ลูก เขาบอกกันมี่นะ เขาบอกมี่นะหมูเฮาน่ะแม่ฮะอยู่เพื่อนแม่
ที่ไหนล่ะแม่ไม่ได้อยู่เรือนเลย
คนบ่ได้หูเลยเสียหวานบ่ได้หูเลย ว่าบ่ได้ถาม
ว่าจะโทรถามนะ
แม่น
กับเพิ่นมีหมู่ความได้มันยังบ่ค่อยชอบปานใด
ก็เมื่อวานมาก็บ่ได้ถามแม่ได้เลยสงสัยเพิ่นบ่ฮู้แต่เบิ่ง
บ่ฮู้
เออบ่ฮู้อีดิจ้ะ
ป้า
ถ้าถ้ายอดไปเบิ่งคลิปพุ่นน่ะเบิ่ง
พูดแต่เปลวนะเปลวเอาเสือกันมาป้าเอ้า ก็เสือนี่ขึ้นมาน่ะ ป้าจะไปงานแต่งอยู่เหรอเอาไปใช้เองจะไปใช้อยู่น้ำป้าแล้ว เอาไปน้ำแต่งที่แม่เขาไปจะไปบ่ป้าบ่ได้ไป เดี๋ยวบอกจะไปแม่นะแม่อะไรเปลวอะไร ป้าบ่ได้ไปเปลวอยู่น้ำป้ามื้อนี้นะแม่ไปผู้เดียวตายนายนี่
ลูกสาวเอาจุกเชือกกันไป
บ่เอาเสือกับบ่เถื่อบ่ถึงบ่มักบ่ได้ดอกเสือที่ให้ไปนะ เอาคือเอาเสือตัวนี้นะ ว่าสิไปงานแต่งเพิ่นว่ะ งานแต่งจะอี ป้าบ่ได้ไปป้าบ่ได้ไปป้าบ่ได้บัตรเชิญ แต่ว่างานแต่งอยู่แถวนี้เด้ คืองานแต่งอยู่ข้างนอกนะ
ออกวานนี่ก็เกือบเที่ยงได้วานอีกอะ
ไปกินไปสิบบ่
แม่น
เที่ยง
ขึ้นมา
เดือนนี่สิบเอ็ดเลย
ขึ้นมาพี่ก่อน ว่าคันอยู่ว่ายังบ่ทันว่ะ
จะเอาอย่าง
คิดว่าลูกต้องลงมาแน่ๆเลยก็เลยขึ้นมาในท้า
สี่สิบเอ็ดโมงครึ่งอะไร
บัดสิออกไปยังว่า ถามป้าจ้อยอีกบัดเลย อันนั้นกับเพื่อนสิออกจากเพื่อนได้เลยกัน
หลังพ่อ
ลูกเกาะแก่งเกาะขาอะไรกันนะ แต่ละคน ออกมาแล้วก็แต่งตัวอยู่เนี่ย ใส่เกือบยกใจ
แต่ละคนนะ
โอ้ยเนาะ
คัดแต่ยังไม่ใช่เมื่อยแต่ละคน
มาบนคลิปแล้วก็หัวเลยเหมือนกัน
บัดบัดไปกับลูกกับผัวนี่เฮงไวกว่านี้อะไรอย่างนี้ มันมีเวลาแต่งเด้เฮงไวกับข้าวดิ นี่ออก
ไปแล้วกับเพิ่นห้องซื้อเนาะเพิ่นห้องซื้อแล้วก็ ตายเฮ็ดได้จืดเฮ็ดได้ เอาเฮ็ดได้ออกไปได้วะแต่ก็มาแล้วผัวผัวรับหน้าให้หน่อยเพิ่นนะวันนี้ไผรับหน้า ผมขาดเหรอ
ขาดได้
เออหลังกวกเลย
หน้าขาด ผมไม่ได้มันคงมันได้ ผมมัน
ใช้นะ
ช่วยไปได้ค่ะ
ไปใช้
ของเอาลูกของมือป้าลูกของของเอา
มาพี่
อยู่ มาโชว์แม่เห็นเอาแล้ว
เอา โอ้ทางป้าเลยจ้ะมันจะเปิดช่องเลยบ่
ช่องยาง
ช่อง YouTube นี่แหละไอ้หมูกันเปิดกันแซ่ๆอยู่ ฮะ
เออ
คำเฮ็ดนี่สิได้อยู่บ่นี่
ตั้งแล้ว
สิกล้าเว้ากล้าคุยอยู่บ่นี่
ช่วงนี้ช่วงว่าจ้าอ่าจ้า
สาวสาวว่าได้ได ถ้าว่าแม่นั่นนี่สิเปิดซ่อง กล้าว่าสิรอดบ่
บ่รอด
บ่รอด บ่รอดบ่ จากแล้วล่ะกะเห็นว่าคนนิ่งๆสิกะไอ้ยังพี่น้องเนี่ยนิ่งๆแต่
พาดเดียบบ่
ผัดเดียบบ่
มันต่างพาดเดียบได้ไง
จากแม่ล่ะกะ <laughs> วันละเจ็ด วันละเจ็ดดีกะแขวจนแห้งลงเลยจ้ะ
นั่งนี่ชื่อก็เป็นคลิปบ่
แม่น
นั่งยิงแขวสิเป็นคลิปบ่ อีที่บ่
เอา
นั่งนี่ชื่อก็เป็นคลิปได้กัน
เออนั่งเชื่อเพื่อจ้ะ
ตั้งกล้องว่ากันยิง
อะไรไปลูกหลานข่อยดีกว่า ใช้ลูกหลานข่อยอยู่ใช้เบิ่ง อือ ใช้ลูก ป้ากันเฮ็ดหยัง งานใช้ลูกอันเจ้าห้องไปบอกป้ากินนี่ให้มาเบิ่งยังอะนะ มาเบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้เฮ็ดหยังลูก บอก ใช้ ใช้ไปทางไหนเออตุ๊กตานะเอาเลยแม่ เอาเลยบัดแย่งกันนะน่ะ อยู่ไส เอา อย่าแย่งกันเลยบ่ เออมามามาป้าเก็บมาเอ้ยสาวเก็บไป โอ้ ใช่เฮ็ดหยังลูก บ่แย่งกันเด้อลูกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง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  อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันใช่เบิ่งหาตัวใหม่ในเจ้าก็สิไปแย่งแต่เอื้อยได้ลูก เออเจ้ากระเด็นอันนี้ละ ใช่ สองคนนี่ ใส่กันได้เลยไหมพี่น้องเอ้ยสองคนเพิ่นเลย มานั่ง มานั่งน้ำป้าบ่ ใส่ห้องเพลงอยู่ห้องเพลงอยู่ ห้องเพลงให้ป้าให้ลุงฟังหน่อย ใส่ร้องเพลงลูกร้องเพลงหันหน้ามาเอาร้องเพลงดูใส่ ร้องเพลง เอาห้องเพลงห้องเพลงห้องเพลงยัง เอาห้องเพลงดูเอาเอาจุงแขนป้าไปใส่ระบาดนี่ เอาห้องเพลงอยู่ เอาร้องเพลงร้องเพลง อันนี้ร้องเพลงอยู่ลูก นี่ ห้องเพลงให้ป้าลุงเบิ่งหน่อยลูก ไป เอาร้องเพลงก่อน นั่นนี่ได้ลองเพลงไป ให้พี่น้องเลย เนี่ยเนาะอยู่กับเด็กน้อยกะจิตเฮากับสิเบิกบานให้พี่น้องเลย กะสิสดใสเนาะอายุกะสิยืนไปน้ำอีกให้พี่น้องเอ้ยนี่นะ โอ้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  อยู่กับความมุ่งมองกะสิจิตกะสิเศร้าหมุนมองไปน้ำความ น้ำภาพเนาะให้พี่น้องมาแล้วก็ได้ เฮ้ย อยู่กับเสียงเพลงกับสิม่วนไปอีกแบบนึงให้พี่น้องเอ้ย ม่วนแบบคือสิบ่มีวันแก่เนาะคันอยู่เสียงเพลงเนี่ยก็ได้ ไป โอเคเนาะให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลกับสิขอลาก่อนเด้อเนาะ เอเบลยังไง <laughs> อยู่นี่ สบายดีป้าลุงก่อนเนาะ สบายดี วันนี้หลานน้อยขอลาก่อนเด้อสิ กินอย่างนี้งอมงอมงอบอยู่นะอ่ะ บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายป้าลุงกัน นี่ บายบาย อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวขอลาก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะที่ให้กำลังใจและกะ เออบ่ลืมเข้ามาเบิ่งซ่องของแม่น้องเปียวมาตลอดเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับปีนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อ สำหรับทุกๆคนเนาะ อ่ะมาลูกลุกขึ้น บ๊ายบายให้พี่น้องสักนิดกล่าวคำว่าสบายดี